เมื่อคืนนี้ร้อนจริงๆค่ะเมื่อประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอนเนี่ยนะคะประกาศกฎอัยการศึกช่วงค่ำๆต่อมาเนี่ยนะคะก็มีการเรียกร้องของฝั่งสภามีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะให้ยกเลิกประกาศดังกล่าวทันที
ครับ
ก็เป็นเหตุให้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยอมถอยแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ร้อนทีเดียวค่ะการประกาศกฎอัยการศึกของผู้นำเกาหลีใต้เกิดขึ้นโดยที่ตัวเขาอ้างว่าที่ประกาศเนี่ยเพราะเกาหลีใต้กำลังเผชิญภัยคุกคามจากกองกำลังคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือเพื่อกำจัดกลุ่มต่อต้านรัฐที่สนับสนุนเกาหลีเหนือค่ะกำลังปล้นชิงเสรีภาพและความสุขของประชาชนและเพื่อเป็นการปกป้องระเบียบรัฐธรรมนูญที่เสรีค่ะ หลังประกาศใช้กฎอัยการศึกได้ไม่นานนะคะก็สร้างความโกลาหลไปทั้งประเทศแม้กระทั่งประชาชนที่สนับสนุนพรรคการเมืองของนายยุนเองยังออกมารวมตัวกันประท้วงการประกาศใช้กฎอัยการศึกครั้งนี้แล้วเรียกร้องให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีทันทีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพอมีการประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บเนี่ยกองทัพก็จะออกมา
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นทหารเกาหลีใต้ก็ต้องเข้าไปในอาคารรัฐสภาผ่านกระจกหน้าต่างที่ถูกทุบแตกเสียหายเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะไปควบคุมสถานการณ์ภายใต้กฎอัยการศึก
ครับ อืม
ตัดภาพมาที่การประท้วงเนื่องจากมีมวลชนออกมาประท้วงกันด้วยนะคะก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของมวลชนที่พยายามจะเข้าไปในอาคารรัฐสภาค่ะโดยมีรายงานความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะคือด้วยความที่กฎหมายของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะพอมีการประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บเนี่ยแต่ปรากฏว่าสภาเนี่ยเขามีการประชุมกัน
อืม อืม
ซึ่งการประชุมรัฐสภาเกิดขึ้นพอสุดท้ายมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยกเลิกกฎอัยการศึกก็กลายเป็นว่าประธานาธิบดีต้องทำตามมตินั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยมีการแถลงในช่วงประมาณตี 4ที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะคะท่านก็ชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมครม.เพื่อยกเลิกกฎอัยการศึกนี้ค่ะ
ครับคือเรื่องนี้ถ้าพูดภาษาบ้านเรานะ มาเร็วเคลมเร็วไปเร็วนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะใครที่ไม่ค่อยติดตามข่าวเกาหลีใต้เยอะๆเนี่ยน้องนุ่นอาจจะติดตามเป็นพิเศษ
ไปเร็ว ค่ะ ค่ะ
นะครับประธานาธิบดีท่านนี้ ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะลดลงหลายเรื่องนะครับและพูดตรงๆก็คือว่ามันมีคดีตามมาอีกเยอะ
มีประเด็นทุจริตนะคะแล้วก็เรื่องของการรับสินบนของภรรยาท่าน
ผิดไม่ผิดไม่รู้นะครับแต่ว่าในตัวท่านในตัวครอบครัวท่านหรือในตัวของคนใกล้ชิดท่านเนี่ยมีข้อกล่าวหาอยู่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการชิงประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยและไม่มีใครเอาด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เหนื่อยครับนะครับและล่าสุดข่าวที่เกิดขึ้นเช้านี้เวลาบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงในฝ่ายของประธานาธิบดีเองตอนนี้ลาออกหมดแล้วนะฮะ และตลาดหุ้นตอนนี้กระทบจริงแต่กระทบลงแค่ 2% ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ
เพราะด้วยความที่เขาสามารถจบทุกอย่างในเวลาอันรวดเร็ว
ใช่ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งของเกาหลีใต้ที่แปลกมากเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาไม่มีการประกาศกฎอัยการศึกมานานมาก
น่าจะประมาณ40 ปีได้
ใช่ไหมฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องถือว่าไม่ประสบความสำเร็จฮะนะครับ
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทบอย่างมากต่ออนาคตของผู้นำเกาหลีใต้ประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะ
ครับ